ขีปนาวุธ atme สองพันยี่สิบหก ของไทย แรงทะลุเป้าแม่นยำระดับจุดไข่ปลา บทนำข่าวใหญ่ของวงการยุทธศาสตร์ไทย ข่าวการพัฒนาขีปนาวุธรุ่นใหม่ ภายในประเทศมักดึงความสนใจจากสาธารณชนเสมอ และเมื่อชื่อ atme สองพันยี่สิบหก ปรากฏขึ้นมันไม่ใช่แค่ชื่อโครงการอีกต่อไปแต่เป็นสัญลักษณ์ของความตั้งใจที่จะเพิ่มความสามารถการป้องกันประเทศด้วยฝีมือคนไทยเองในคลิปนี้เราจะพาท่านไปรู้จัก atme สองพันยี่สิบหก ตั้งแต่แนวคิดการออกแบบสมรรถนะที่อวดอ้างว่าแรงทะลุเป้าและความแม่นยำระดับจุดไข่ปลาพร้อมมุมมองเชิงยุทธศาสตร์ว่ามันมีความหมายอย่างไรต่อความมั่นคงของชาติ ที่มาของชื่อและแนวคิดการพัฒนา ชื่อ atme ย่อมาจากแนวคิดทางเทคนิคที่ผสมผสานระหว่างคำว่า Advanced Tactical Missile for the Embrace สมมติ ซึ่งสะท้อนเจตนารมณ์ในการสร้างขีปนาวุธศาสตร์ที่พร้อมรับมือภัยคุกคามในภูมิภาคส่วนปี สองพันยี่สิบหก ระบุเป็นช่วงเวลาที่เทคโนโลยีขั้นทดสอบพร้อมใช้งานจริงแนวคิดหลักของโครงการคือการพัฒนาอาวุธที่มีความแม่นยำสูงใช้งานได้ยืดหยุ่นและผลิตได้ในเชิงอุตสาหกรรมเพื่อความยั่งยืน การออกแบบหลักภาพรวมไม่ลงรายละเอียดทางปฏิบัติ atme สองพันยี่สิบหก ถูกออกแบบให้เป็นขีปนาวุธพิสัยกลางถึงไกลระดับยุทธศาสตร์ที่ใช้แพลตฟอร์มการยิงหลากหลายทั้งแท่นยิงภาคพื้นดินและเรือรบโครงสร้างเน้นวัสดุน้ำหนักเบาทนความร้อนและระบบนำวิถีผสมผสานเพื่อให้สามารถปรับเส้นทางการบินได้แบบเรียลไทม์จุดสำคัญคือการไม่เปิดเผยรายละเอียดเชิงช่างที่อาจนำไปสู่การใช้งานที่เป็นอันตรายแต่เน้นการนำเสนอศักยภาพในเชิงยุทธศาสตร์และความปลอดภัยของการใช้งาน สมรรถนะที่ประกาศแรงทะลุเป้าและความแม่นยำระดับจุดไข่ปลาคำว่าแรงทะลุเป้าสื่อถึงหัวรบที่มีพลังทำลายสูงและหัวรบเจาะเกราะสำหรับเป้าหมายคอนกรีตหรือโครงสร้างแข็งแรง ส่วนคำว่าแม่นยำระดับจุดไข่ปลาหมายถึงความสามารถในการทำให้ความคลาดเคลื่อนจากเป้าหมายมีค่าน้อยมากพูดง่ายๆคือโจมตีได้ตรงจุดตามเจตนารมณ์การสั่งการซึ่งในเชิงปฏิบัติหมายถึงการลดความเสี่ยงต่อความเสียหายที่ไม่ตั้งใจในพื้นที่พลเรือนและเพิ่มประสิทธิภาพในการทำลายเป้าหมายเชิงยุทธศาสตร์ระบบนำวิถีและการบูรณาการข้อมูลระดับภาพรวม หนึ่งในปัจจัยที่ทำให้ขีปนาวุธสมัยใหม่แม่นยำคือการผสมผสานข้อมูลจากแหล่งต่างๆ atme สองพันยี่สิบหก ถูกออกแบบให้รับข้อมูลจากดาวเทียมภาพจากโดรนและเซ็นเซอร์ภาคพื้นเพื่อให้ระบบนำวิถีสามารถปรับเส้นทางและเลือกจุดโจมตีได้แบบไดนามิกนอกจากนี้ยังมีการออกแบบอินเทอร์เฟซให้สามารถประสานงานกับระบบบัญชาการกลางทำให้การใช้งานเป็นส่วนหนึ่งของเครือข่ายการรบสมัยใหม่ Network ซี อี เอ็น ที อาร์ ไอ ซี Operations ประยุกต์ใช้และบทบาทเชิงยุทธศาสตร์ atme สองพันยี่สิบหก มีบทบาทได้หลายมิติ ตั้งแต่การโจมตีเชิงยุทธศาสตร์ เช่นฐานทัพสำคัญศูนย์บัญชาการหรือคลังอาวุธไปจนถึงการสนับสนุนยุทธวิธีเฉพาะจุดกับกองกำลังภาคพื้น ช่วงพิสัย และความแม่นยำทำให้มันเป็นเครื่องมือยับยั้งที่ทรงพลังเพียงการมีอยู่ของระบบเช่นนี้ก็สามารถเปลี่ยนพฤติกรรมของฝ่ายตรงข้ามได้ พวกเขาจะต้องคิดให้รอบคอบก่อนจะเคลื่อนไหวหรือวางแผนโจมตี การปฏิบัติการที่ปลอดภัย และข้อพึงระวังทางกฎหมายมนุษยธรรม การใช้ขีปนาวุธที่แม่นยำย่อมมีศักยภาพลดความสูญเสียพลเรือน ได้แต่ก็ยังมีความเสี่ยง หากการใช้งานไม่ปฏิบัติตามกฎความขัดแย้งระหว่างประเทศ และข้อกำหนดการคุ้มครองพลเรือนโครงการ atme สองพันยี่สิบหก จึงควรมาพร้อมกับกรอบการใช้งานชัดเจน การฝึกอบรมผู้ปฏิบัติการและระบบตรวจสอบ เพื่อให้การใช้มีความโปร่งใส และสอดคล้องกับกฎหมายระหว่างประเทศ โลจิส